ครับส่วนรายการชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับวันนี้คุยเรื่องของเปิดอ่าเปิดโลกกิจกรรมนักศึกษานะครับเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเขาเปิดกันมาตั้งแต่เดือนสิงหาเลยน้องยอมแล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้กำลังจะปิดกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้เป็นพันธุ์พืชกันบ้างเกิดประโยชน์อะไรกันมั่งนะครับที่ทำกันมาแล้ววันนี้รายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากสองท่านนะครับท่านแรกเนี่ยท่านเทพพิทักษ์ยศมึกครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้ากิจการกิจกรรมนะครับและพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีท่านที่สองนะครับนะคุยกับน้องตะวันสายอ้อนกับนายกองค์การบริหารส่วน องค์การนักศึกษานะครับภาคปกตินะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนรับนะครับ
ครับผม
อีเพิ่มหยดให้น้องแล้วแล้ว
ที่เราเป็นนายกอบตแล้ว
<laughs> อ่ะ
เอาละครับช่วงนี้มาคุยกันนะขออย่าไปที่หัวหน้าก่อนนะห
อืม
ครับ
ัวหน้าเล็งตายได้นะ
ได้ได้ครับ
อ่านะครับน้องน้องพูดใต้ไม่ได้นะไม่เป็นไรครับ
อืม อืมอ่ะ
หัวหน้าเล่าความเป็นมาโครงการนี้หนึ่งก่อนนะครับว่าโครงการนี้เป็นผลปลื้อ
ครับอ่าเริ่มแรกเริ่มเดิมที่เลยครับก็คือโครงการเนี่ยครับก่อนหน้านี้เราได้เปิดโลกกิจกรรมไปแล้วครับแรกเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับซึ่งโครงการกิจกรรมเปิดโลกเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่เราจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับในมหาวิทยาลัยได้อ่าค้นหาชมรมที่น้องเขาถนัดนะครับซึ่งมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
ของเราครับมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชมรมนะครับ
ยีดไปชมรมนะ
ครับซึ่งชมรมก็จะแบ่งออกเป็นด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการครับด้านศิลปวัฒนธรรมครับด้านบำเพ็ญประโยชน์ด้านกีฬาและนันทนาการด้าน คุณธรรมนะครับและก็
อืม
ด้านสิ่งแวดล้อมครับซึ่งมีทั้งหมดรวมมาแล้วก็ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชมรม
คือเรื่องไงพอนักศึกษาไม่เข้ามาเนี่ยน้อง
อืม
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยจะต้องไปเข้าชมรมตามที่ตัวเองชอบ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าชมรมที่ทำได้บางทีนึกภาพไม่ออก
อาใช่ครับ
อืม
ก็เลยจะนัดเปิดโลกขึ้นมา
ถูกต้องครับ
อ่าเปิดวันที่เปิดที่งานที่ผ่านมา
อืม
สิงหาที่ผ่านมาครับเพื่อ
อืม
อืม
ให้นักศึกษาคือชมรมนะครับตั้งยี่สิบเอ็ดชมรมเนี่ยมันก็เป็นชมรมที่ว่าสามารถที่จะตอบตอบโจทย์ทุกทุกแขนงวิชาทุกแขนงอาชีพอยู่แล้วแต่ว่าน้องเขาบางทีน้องเขาไม่รู้ว่ามหาลัยมีชมรมอะไรบ้างเราก็เลยจัดกิจกรรมเปิดโลกขึ้นมาเพื่อให้แต่ละชมรมครับไปโชว์ว่าอุดมการณ์ของ
ค่ะ อืม
อืม
ชมรมมีอะไรบ้างซึ่งให้น้องเขาจะได้เลือกเลยก็ได้เข้าอยู่ในชมรมนั้นตลอดปีการศึกษาครับ
อืม ชมรมนี้เป็นเป็นข้อบังคับในการเรียนการสอนไหมครับ
อ๋อ
เป็นครับก็คือในกิจกรรมพัฒนานักศึกษาครับก็คือนักศึกษานอกจากจะเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาแล้วครับชมรมก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับเพราะมันเป็นความชอบ
ค่ะ
เป็นความชอบของเด็กของเด็กๆครับไม่ว่าจะเด็กๆจะชอบทางทางด้านไหนก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมชมรมนั้นได้ครับ
อืม อืม อ
อืมก็คือืเปิดมาตั้งแต่เดือนสิงหาเมื่อที่บอกถึงก่อนเราจะปิดวันไหนนะคะ
ม
ปิดก็วันที่สิบมีนาครับ
สิบมีนาคมก็เปิดยาวๆให้น้องๆได้ไปแลกกันนะว่าชมรมไหนเขาทำกิจกรรมอะไรเราชอบอันไหนก็ไปเลือกชมรมอันนั้น
อ๋อ อันนี้ของการศึกษาปีการศึกษาหกที่ผ่าน
อ่า
หกหกที่ผ่านมา
มา
ค่ะนะคะทีนี้ค่ะมาแลกถึงในเรื่องของการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์
ครับผม
อืม
กันมั่งสร้างสัมพันธ์ข้าวฟ้าแดงเรื่องนี้ค่ะน้องตะวันอ่าเมื่อกี้ฟังพี่รู้เรื่องไหม
ครับ ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
แบบนี้ครับพี่นักนักศึกษาในราชภัฏเราตอนนี้นะครับมีประมาณเนี่ยหนึ่งหมื่นกว่าคนครับ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยที่กู้กยศนะครับ
อืม
มีประมาณหกพันกว่าคนคราวนี้ทางผู้นำนักศึกษาเนี่ยคุยกันว่าแล้วเราจะช่วยเพื่อนยังไงเรา
อืม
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 เราเราจะหาทุนให้เพื่อนยังไงเราจะช่วยเพื่อนแบ่งเบาภาระยังไงก็เลยคิดโครงการปิดโลกกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ว่าหาทุนทรัพย์เนี่ยมาช่วยเหลือเพื่อนๆอาจจะไม่ไม่ได้มากแต่เป็นการ
อืม อืม
อืม
ช่วยเหลือ
อืม
เพื่อนนักศึกษาด้วยกันครับ
คือคือปกติโครงการนี้เราเปิดอย่างเดียวเราไม่ปิดแต่วันนี้เราก็จะปิดเพื่อจะมีให้มีมีทุนทรัพย์ขึ้นมา
ครับ
อืมวิธีการหาทุนทรัพย์ของเรามันเป็นยังไงคะ
อืม
พี่ศักดิ์เราก็เลยคิด concept ขึ้นมาว่าปกติเนี่ยเรามีการปิดโลกจิตรกรรมอยู่แล้วใช่ไหมทุกปีครับเราปิดโลกจิตปิดปิดอยู่แล้วทุกปีคราวนี้เราต้องหาทุนเช่นคราวนี้ปีนี้ก็เป็นการไปหาคอนเสิร์ตมาเล่น
อ๋อปิดเลย อืม
ครับไปหาคอนเสิร์ตมาเล่นให้กับน้องๆเพื่อที่จะ
อ๋อ
หาคุณหาทุน
จัดคอนเสิร์ตหารายได้
ครับจากคอนเสิร์ตหา
อืม
อืม
รายได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาลงกิจกรรมเรื่องคอนเสิร์ตกันอีกทีนึงค่ะแต่ว่าคราวนี้ค่ะไปท่ามหัวหน้าแล้วแหละ
ได้ครับ
ครับ
ว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ที่เราจัดกันยาวๆเลยนะเรามีความร่วมมือกับภาคส่วนไหนกันมั่งคะ
ครับ ทุกกิจกรรมของมหาวิทยาลัยครับที่เราจัดก็จะมีความร่วมมือทุกภาคส่วนครับทั้งหน่วยงานรัฐหน่วยงานราชการครับเพราะว่า
อืม
อืม
อย่างที่แจ้งกับชมรมก็เรายี่สิบเอ็ดชมรมชมรมแล้วเนี่ยครับกิจกรรมเขาก็จะแตกต่างกันบางชมรมก็จะลงพื้นที่ในการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาโรงเรียนพัฒนาวัด
อืม
ต่างๆเนี่ยครับซึ่งทุกครั้งที่น้องๆเขาลงไปยังชุมชนนะครับเขาก็จะได้ทำงานร่วมกับไม่ว่าจะเป็นในท้องที่ท้องถิ่น
ครับ
ครับแล้วก็มีทางหน่วยงานเอกชนในการสนับสนุนในบางครั้งไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ งบประมาณในบางส่วนยกตัวอย่าง
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นเมื่อเวลาชมรมเมื่อ บางชมรมลงไปพัฒนาโรงเรียนครับ
อืม
อืม
เขาก็จะไปกันทางชมรมเลยครับ
อืม
แล้วก็พอตอนลงไปเนี่ยปั๊บไม่ว่าจะเป็นอาจจะไปทาซี่ทำลานเด็กเล่นทำซื้อการเรียนการสอนในห้องเรียนครับ
อืม
ก็งบประมาณส่วนหนึ่งก็มาเลยสนับสนุนนะครับแต่เป็นเป็นแค่งบประมาณสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็งบประมาณในส่วนอื่นๆน้องๆเขาก็จะห้าเครือข่ายครับทีนี้มันก็
อืม อืม
อืม
จะเป็นการสร้างเครือข่ายครับโดย ส่วนใหญ่พื้นที่ที่เราลงไปก็จะเป็นพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นเมื่อถ้าเป็นโรงเรียนครับก็จะเป็นโรงเรียนของพีพีที่มีศิษย์เก่าอยู่ในนั้น
ครับ อ่า
อื
ครับมันก็จะเชื่อมโยงเรื่องศิษย์เก่าไปด้วยเลยครับ
ม
อันนี้เชื่อมโยงกับเอ่อที่เราเรียกว่าโซอ่า วิศวกรสังคมเลยไหม
เกี่ยวข้องกับทุก
ครับ
ชมรมครับดำเนินการภายใต้กระบวนการวิศวกรสังคมครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ทุกครั้งก้อนที่คือวิศวกรสังคมมีเครื่องมือหลากหลายกับห้าหกตัวเลยซึ่งยกตัวอย่างก้อนที่น้องก็จะลงไปในโรงเรียนยกอันนี้ผมยกตัวอย่างเหมือนโรงเรียนก่อนครับ
ค่ะได้เลย
ครับ
ก่อนที่น้องก็จะลงโรงเรียนครับน้องก็จะต้องไปศึกษาไทม์ไลน์พัฒนาการของโรงเรียน
อืม
อืม
ครับว่าโรงเรียนนี้มีการพัฒนามาอะไรยังไงบ้างเลือกตรงไหนแต่ยังไม่ได้พัฒนาที่ ครับการจะใช้เครื่องมือนี่แล้วก็
อืม
อืม
ใช้เครื่องมือทุกเครื่องมือเลยครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาชีวิตหรือ เอ็ม ไอ ซี Model ซึ่งเครื่องมือที่สร้างนวัตกรรมครับเพราะว่าเมื่อพอเด็กน้องๆก็ลงไปในโรงเรียนแล้วครับก็ต้องสร้างนวัตกรรมขึ้นมาหนึ่งชิ้น
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นการตอบโจทย์ของการใช้ทักษะวิศวกรสังคมอยู่แล้วครับให้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาให้มันเกิดความยั่งยืนในโรงเรียนโรงเรียนนั้นครับ
อืม
ผมอ่า
อืมนะคะแล้วก็คอยมาติดต่อเครือข่ายส่วนมากก็จะเป็นท้องถิ่นนะเนาะ
ครับ
อืมค่ะมาทางด้านของน้องตะวันกันบ้างดีกว่าค่ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดไปถึงในเรื่องของการจัดหารายได้ใช่ไหมคะไปช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ ยังมีครับทางมหาวิทยาลัยไม่ได้ทอดทิ้งนักศึกษาเหล่านี้นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการหารายได้ระหว่างเรียนให้กับนักศึกษา
อืม อืม
ทำงานเดือนละหกสิบชั่วโมงจะได้เป็นเงิน
อืม
สองพันสี่ร้อย บาท อย่างอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการแบ่งเบาภาระค่าหอค่ากินเขาได้บ้างครับ ก็
อืม
อืม
มาเนี่ย พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้นักศึกษาเรากลุ่มเราเนี่ยได้มีเงินได้มีรายได้
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมครับเอาไปที่คอนเสิร์ตนะ
อืม
มีศิลปินขึ้นมาเราจะจัดกันเมื่อไหร่ครับแล้วมีใครมาบ้างครับ
เรา ไฮไลท์ปีนี้ครับเราจะจัดในวันที่ สิบ มีนาครับที่สนามกีฬากลางวัน
อ๋อวันปิดเลยใช่ไหมคะ
วันปิดครับผม
ปิดเลยครับ
อ๋อปิดมีนาสิบมีนานี้นะ
ครับ
ครับ
เอาเล่าให้ฟังหน่อยไฮไลท์มีอะไรกันบ้างใน
ไม่ไรมีอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์ที่สำคัญนอกจากเป็นนิทรรศการชมรมแล้วที่ที่ชมรมไปออกค่ายไปออกทำกิจกรรมแล้วมาสรุปว่าเขาทำอะไรบ้างเนี่ยไฮไลท์ที่สำคัญคือปีนี้คือเรามีการจัดคอนเสิร์ตวงคาราบาวครับ
วันที่สิบ อืม
คาราบาวเลยเหรอ
อืมเต็มวงด้วยปะ
ครับ เต็มวง
อ่
เต็มหมด
ครับคาราบาวเต็มวงครับ
สิบมีนานะจองตั๋ว
า
สิบมีนา
ไว้ก่อนได้ไหม
ได้
จองบัตรไว้ก่อนนะ
เออต้องมีการซื้อตั๋วเป็นยังไงบ้างขายของ
ครับ
มีการซื้อตั๋วครับเราจะมีการเปิดจำหน่ายตั๋วสำหรับ
อืม
สมทบทุนในการช่วยเหลือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
ครับ
เราจะมีการจำหน่ายตั๋วในราคา
อืม
ห้าพัน คือ วี วี ไอ พี ห้าพัน
อ่า
แล้วก็
อืม
หนึ่งพัน บาทคือ วี ไอ พี แล้วก็ทั่วไปคือห้าร้อยบาท
เรามีจำนวนจำกัด
แล้วก็
อืม
ไหมคะว่าบัตรเราอื
มีจำนวนจำ
จำกัด
จำกัดครับ
อืมก็จะทำออกมาเป็นบัตรนะครับ
ม เริ่มขายแล้วยังคะตอนนี้
อืม
อ่าคาดว่าช่วงกุมภาครับต้นเดือนกุมภานี้ก็จะเริ่มจำหน่าย
กุมภา
โอ้โห
จะเริ่มจำหน่ายตั๋วและจะจำหน่ายบัตรละถ้าใครสนใจนี่เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ครับ อ่าช่องทางการติดต่อก็จะเป็น หลักๆเลยครับก็คือติดต่อได้ที่งานกิจกรรมพัฒนาศึกษาครับที่กองพัฒมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์กาศูนย์เจ็ดเจ็ด
ค่ะ อืม อืม
เก้าหนึ่งสาม สามสามสาม
ครับ
ต่อหกหกศูนย์หนึ่งครับและก็อีกช่องทางหนึงก็คืออย่างที่ผมแจ้งก็คืองานเนี้ยตัวละตัวหลักเลยก็คือจะเป็นองค์การนักศึกษาครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ติดต่อได้ที่เพจ Facebook ครับของเพจองค์การนักศึกษาภาค
อ่า
อืม
ปกติมหาวิทยาลัยราชภัฏ
พักปกติ
อืม
สุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
อ๋อเมื่อเรารู้ว่ากิจกรรมนี้มันเป็นความร่วมมือกันด้วยระหว่างนักศึกษาภาคปกติและก็ภาคกสบท
ครับก กสบท
อ่านะ
ครับ
อ่านี่ก็มีการแบ่งหน้าที่กันพันธุ์มากในการจัดงานนี้
ครับ
ในการเป็นหน้าที่การจัดงานนะครับก็คือในงานหลักในงานนี้ก็คือเป็นภาคปกติ
ค่ะ
อืม
ครับในการบริหารจัดการหมดนึงกับภาคกสบทเนี่ยครับก็จะช่วยขยับขยายเรื่องการจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตครับเพราะว่า
อืม
เราไอ้คอนเซ็ปต์ว่าบัตรคอนเสิร์ตทุกใบเนี่ยครับจะต้องเป็นการกุศลทุกใบเพื่อการกุศลครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเมื่อเมื่อเตน้องตะวันแจ้งว่างานปิดโลกกิจกรรมของเราเนี่ยเราก็มีคอนเซ็ปต์ก็คือปิดโลกกิจกรรมปิดตำนานวงคาราบาวเปิดโอกาสทางการศึกษา
นั่นเลย
อืม
ให้
กำลังอีตามว่าจัดส่งในแล้วก็รองรับได้กี่คนเพราะอย่าลืมว่า
นักศึกษาที่ขาด ครับ
อ่า
เมษายนเนี่ยคาราบาวเขาปิดวงนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่น่าจะเป็น
ต้องมีคนมาแลเยอะนะ
น่าจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของสุราษฎร์ก็ว่าได้ที่ลงมาในพื้นที่จังหวัดบ้านเรา
อืม อ่า
ครับ
คนน่าจะเยอะนะ
พื้นที่การจัดงานตรงไหนอะคะ
อืม
พื้นที่การจัดงานซึ่งพอเราเอ็นว่าเป็นวงคาราบาวเป็นวงใหญ่ครับอันนี้ก็ต้องจ่ายสนามกีฬากลางก็มหาวิทยาลัยเลยครับ
โอ้
จึงสามารถที่จะรองรับคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนครับ
เราตั้งไว้สักกี่กี่กี่คนได้ครับนี่เป็นหมื่นเลยไหม
ที่คาดการเอาไว้ครับเพราะว่าทุกๆปีที่ผ่านมาในการจัดปิดโลกกิจกรรมของนักศึกษาครับ
อืม
ที่เราจัดในห้องประชุมครับเด็กอย่างน้อยๆนักศึกษาครับประมาณ แปดพัน คนอยู่แล้ว
ใช่บนอาซานแปด
นั่นคือจิเอ
เฉพาะเฉพาะ
พันแล้ว
อ
นักศึกษาเนี่ยแปดพันอยู่แล้วครับซึ่งทีนี้
อ่า
อืม
ครับเมื่อที่น้องตอนแจ้งเมื่อบุคคลภายนอกศิษย์เก่าเครือข่ายศิษย์เก่าหน่วยงานต่างๆครับเราก็
อืม
ค่ะ
จะขายบัตรซึ่ง
อืม
คาดการณ์เอาไว้ว่าบัตรที่จะขายเนี่ยครับก็ประมาณ ห้าพัน ใบครับก็จะประมาณหมื่นกว่าคนนิดๆครับที่จะเข้าร่วม
อืม ข้อจ้องไว้เลยนะครับ
ได้ครับ
พอให้ลงไปปิดตำนานด้วย
อ่า อันนี้เดี๋ยวอันเนี้ยทางผีเบาเกียงเนี่ยแน่นอนเราบอกผีเบาเกียงก็เป็นผู้นำนักศึกษาอดีตผู้นำนักศึกษาครับที่ก็
ครับ
อืม
จะประสานผ่านทาง
ก็
ไม่รู้รุ่นไหนต่อรุ่น
นี้มาด้วย
เออ
ไหนแล้วให้แกตักใบ
เอออะไรครับ
อ่ะมาถึงช่วงนี้ค่ะให้ทางเอ่อทางหัวหน้าแล้วก็น้องตะวันเนี่ยค่ะได้ฟ้าค่ะใครที่ว่าสนใจเนี่ยค่ะจะยักได้บัตรเนี่ยเออต้องทำมันพฤกยำกันอีกทีนึงค่ะ
ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็สามารถ
ค่ะ
ติดตามรายละเอียดนะครับได้เลยที่ เพจองค์การนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับและก็เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม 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 สามต่อหกหกศูนย์หนึ่งครับผม
ครับน้องตะวันครับฝากย้ำอีกทีหนึ่งว่าเราจัดกิจกรรมเพื่อนักศึกษาครับเชิญครับ
ครับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้เราจัดเพื่อระดมทุนช่วยนักศึกษาในการในการสร้างโอกาสให้กับนักศึกษาแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับนักศึกษาเนี่ยภาคปกติแล้วนะครับเราให้เข้าฟรีนะครับโครงการนี้ครับเราให้เข้าฟรี
เชิญเชิญ อืม
อืม
เลยครับแล้วก็โดยการที่มารับบัตรที่กองพัฒนานักศึกษาครับส่วนบุคคลภายนอกเครือข่ายแล้วก็พี่ๆศิษย์เก่าเนี่ยเราก็สมทบทุนช่วยเหลือน้องๆกันครับ
ครับอ่า
แล้ว
อืม
ครับ
ก็สามารถติดต่อ บัตรติดต่อถามรายละเอียดได้ที่เพจองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
อ่านะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับ
อื ม ก็เชิญชวนมากันเยอะๆแล้วนะเพราะว่ารายได้ก็จะนำไปช่วยน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วยเนาะอืม
น่าจะเยอะแล้ว โอ้นะครับสุดยอดมานะครับมาปิดตำนานคาราบาวกันนะครับสิบมีนาคมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางคุณเทพิทักษ์นะครับและก็น้องตะวันนะครับที่ให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณน้องตะวันนะคะ
ครับ